แน่นอนครับต่อไปนี้คือสคริปต์วิดีโอรีวิวรถบ้าน Range Rover Motor Home สองพันยี่สิบหก ความยาวประมาณ แปดร้อย คำในภาษาไทยพร้อมเปิดด้วยประโยคแนะนำช่อง Ak AutoeXpert และจบด้วยการเชิญชวนให้กดติดตาม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ak AutoeXpert วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถบ้านระดับ High-End ที่ผสมผสานความหรูหรา เทคโนโลยีและความสะดวกสบายไว้ในคันเดียวกับ Range Rover Motor Home รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่รักการเดินทางแต่ไม่อยากเสียความสบายเหมือนอยู่ในบ้าน Range Rover Motor Home สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถบ้านทั่วไปแต่มันคือความลงตัวระหว่างความแข็งแกร่งของรถ เอส ยู วี กับฟังก์ชันที่ครบครันแบบบ้านเคลื่อนที่ ด้านหน้ารถยังคงเอกลักษณ์ของ Range Rover ไว้อย่างชัดเจนกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้าเลดแบบแมทริกที่มาพร้อมระบบอัตโนมัติในการปรับความสว่างตามสภาพถนน ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบสอง นิ้วช่วยเสริมภาพลักษณ์ความพรีเมียมและยังเหมาะกับทุกสภาพถนน ในด้านเครื่องยนต์ Range Rover Motor Home สองพันยี่สิบหก มาพร้อมตัวเลือกทั้งระบบไฮบริดและ Plug-in Hybrid โดยใช้เครื่องยนต์ วี หก Turbocharged ที่ให้กำลังสูงกว่า สี่ร้อย แรงม้าทำให้รถมีอัตราเร่งที่ดีแม้บรรทุกน้ำหนักมาก นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะ All Terrain Response ที่สามารถปรับระดับช่วงล่างและแรงบิดล้อแต่ละข้างได้ตามสภาพถนน การตกแต่งภายในคือหัวใจสำคัญของรถบ้านคันนี้ พื้นที่ห้องโดยสารถูกออกแบบให้เป็นเหมือนบ้านเคลื่อนที่ที่มีทุกอย่างครบ ตั้งแต่โซฟานุ่มแบบพรีเมียมโต๊ะทำงานแบบพับได้เตียงนอนขนาดใหญ่แบบ queen size และห้องน้ำส่วนตัวพร้อมฝักบัว rain shower นอกจากนี้ยังมีห้องครัวขนาดย่อมที่ติดตั้งเตาไฟฟ้า อ่างล้างจานและตู้เย็นขนาดใหญ่แบบ built-in สำหรับใครที่ชอบดูหนังหรือฟังเพลง ก็มีระบบเครื่องเสียง Meridian พร้อมหน้าจอสมาร์ททีวีแบบพับได้ขนาด สี่สิบ นิ้วติดตั้งในตัวรถ เทคโนโลยีใน Range Rover Motor Home สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาให้รองรับทุกไลฟ์สไตล์ โดยเฉพาะระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียม ที่ทำให้คุณสามารถทำงานจากที่ใดก็ได้ หรือสตรีมคอนเทนต์โปรดได้อย่างไม่สะดุด ระบบควบคุมภายในทั้งหมดสามารถสั่งงานผ่านแอปบนสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นการเปิดไฟปรับอุณหภูมิหรือสั่งให้เครื่องชงกาแฟทำงานล่วงหน้า ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ระบบช่วยจอดอัตโนมัติกล้องรอบคันแบบ สาม ดี และระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตาเพื่อให้การขับขี่ปลอดภัยแม้ในพื้นที่แคบหรือเวลาถอยจอด ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติยังทำงานได้แม้ในความเร็วต่ำ พร้อมถุงลมนิรภัยรอบคัน หากพูดถึงการใช้งานจริง Range Rover Motor Home สองพันยี่สิบหก ยังมีฟีเจอร์เพิ่มเติมอย่างแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคา ที่สามารถเก็บพลังงานไว้ใช้ในระบบไฟฟ้าภายในรถแบบอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีระบบเก็บน้ำและถังเก็บของเสียที่ทำให้คุณสามารถพักอาศัยอยู่ในรถได้ยาวนานขึ้นโดยไม่ต้องหาจุดจอดบ่อยครั้ง อีกหนึ่งจุดเด่นคือการออกแบบที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ใช้วัสดุรีไซเคิลและวัสดุธรรมชาติในการตกแต่งภายใน เช่นไม้โอ๊กจากแหล่งปลูกยั่งยืนเบาะหนังแท้แบบไม่ผ่านการฟอกสารเคมี และวัสดุปูพื้นจากเส้นใยธรรมชาติ ไม่เพียงแค่สวยงามแต่ยังใส่ใจโลก ราคาของ Range Rover Motor Home สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นที่ประมาณ สิบสอง ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติม ซึ่งถือว่าเหมาะสมกับสิ่งที่คุณได้รับ ทั้งความสะดวกสบายเทคโนโลยีและความหรูหราที่เหมือนได้บ้านอีกหลังที่ขับเคลื่อนได้ สำหรับใครที่กำลังมองหารถบ้านที่ไม่เหมือนใคร พร้อมเดินทางไปทุกที่แบบไม่ต้องห่วงเรื่องที่พัก และยังคงสไตล์ความหรูหราแบบ Range Rover รุ่นนี้คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์อย่างแท้จริง หากคุณชื่นชอบการรีวิวรถยนต์แบบละเอียด เจาะลึกทุกฟังก์ชัน และอยากติดตามนวัตกรรมใหม่ๆจากทั่วโลกอย่าลืมกดติดตามช่องของเราที่ Ak AutoeXpert แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นเสียงพากย์หรือใส่เอฟเฟกต์เสียงพากย์เพิ่มเติม